กันแน่
เคยเล่นบ่ เคยเล่น MV เคยอิหยังบ่
กะเคยมีอยู่ค่ะ เคย
ว้าว เคยมีผลงานอยู่บ่
แม่นค่ะ เคยเล่นให้น้องเฟิร์นกัญญารัตน์ของค่ายหมากแอปเปิลไป ตอนนั้นเพิ่นบอกว่าเพิ่นหานางเอกผมยาว ไปแล้วได้ไปเป็น
ครูแมวเหมียวว่าแล้ว ครูหมอนอิง เจ้าสิบ่ได้เป็นแค่ผู้ดูแลน้อง เจ้าสิได้มีงานมีการแสดงที่ออกหน้ายูทูบ ออกช่องยูทูบเด้อ อุ๋งอิ๋ง บ่ทันดนซ้ำ บ่ทันไปฮอดไส เห็นบ่ล่ะ พี่น้องเอ้ย ความน่ารักของครูหมอนอิง น่ารักตรงใด หนึ่ง เอาเบิ่งที่บุคลิกภาพก่อนเนาะค่ะ เป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดี เบิ่งแล้วกะน่ารักเนาะ หน้าตา แล้วก็หน้าตาของเพิ่นก็น่ารักอีก สวยเนาะค่ะ รูปหน้าสวย หุ่นก็ดี ลดหุ่นอีกจักหน้อยหนึ่งเนาะค่ะ คุณครูหมอนอิง เพราะว่าหยังบ่ แต่ว่ารูปหน้าของคุณครูหมอนอิงนี่ เป็นคนสวยเลย เห็นบ่ ประสบการณ์ก็เคยแสดง MV นะคะ มีผมที่ยาวสวยงาม เพราะฉะนั้นบ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังบอสโจจั่งได้เลือกเอาคุณครูหมอนอิงมาแสดงเป็นนางเอก MV ของเพลงจบแบบบ่เท่ในเวอร์ชันของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาสิเห็นเลยว่ามิวสิกวิดีโอตัวนี้ต้องน่าสนใจแน่นอนเลย เพราะว่า FC ของครูหมอนอิงนี่ก็บ่ใช่ย่อย สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไผบ่ทันได้ไปติดตามในช่องติ๊กต็อกของคุณครูหมอนอิงนะคะ จะเห็นว่า โอ้โห FC ของน้องหมอนอิงนี่บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ เกือบแสนแล้วนะ เพราะฉะนั้นไผบ่ทันได้เป็นสมาชิกหรือบ่ทันได้ไปติดตาม ก็เข้าไปเบิ่งไปเยี่ยมไปชมเด้อค่ะ คุณครูหมอนอิงนี่เป็นคนน่ารัก เพราะฉะนั้นไผเห็นไผก็ฮักไผก็แพง บ่แปลกใจเลยนะคะ ที่ได้มาดูแลน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็น่าฮักไปนำกัน ได้มีผลงานการแสดงโดยเร็วไว พร้อมกับพระเอกน้องใหม่นะคะ น้องต้นน้ำ ชาวอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร บ้านเดียวกันกับคุณครูแมวเหมียวเด้อ ครูแมวเหมียวเป็นคนยโสเนาะค่ะ ก็เป็นคน โอ้ย รูปหล่ออย่างมากเลยเนาะค่ะ รูปหล่อมากๆเลย เพราะฉะนั้นเฮาก็ลองเบิ่งเนาะ โอกาสดีๆของนักแสดงเกิดขึ้นมาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซอยกันดัน ซอยกันแชร์ ซอยกันเชียร์นะคะ ในวันที่ 7 นะคะ 7 เมษายน เพิ่นสิปล่อยเพลงจบแบบบ่เท่ของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ ในเวอร์ชันนี้ออกมาสู่สายตาให้กับผู้ชม แล้วก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC คุณครูหมอนอิง แล้วก็ FC ของน้องต้นน้ำนำเด้อค่ะเด้อ เฮาก็คอยชมคอยเชียร์กันต่อๆไป ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ผลงานดีๆ จะสู่สายตาของพวกเฮาในเร็วๆนี้เนาะค่ะ คุณครูแมวเหมียวก็ขอให้กำลังใจ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้คุณครูหมอนอิง น้องต้นน้ำ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทีมงานสู่คู่สู่คน ได้มีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จในการนำเสนอผลงาน มี FC หลายๆ คือนี้ต่อไปเด้อค่ะเด้อ คุณครูก็ขอขอบคุณสู่คู่สู่คนที่เข้ามาให้กำลังใจคุณครูแมวเหมียวเช่นเดียวกัน แล้วพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เด็กน้อยเด็กหนุ่มไทบ้านใสๆ เล่นเป็นจบแบบบ่เท่ ต้นน้ำเล่น โอเค
โอเค หน้าตาดี เสียงดี หน่วยก้านดี จริงๆ นะครับพี่น้อง ก็ฝากติดตามพี่ต้นน้ำไปด้วยครับเด้อ เพิ่นก็เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ
พออยู่ได้แล้วลูกเนาะ
อยู่ได้ เออ อยู่นำน้อง ม่วน อยู่นำกันกับพี่แดนเซอร์ พี่แดนเซอร์ก็เป็นกันเอง
ดีแล้ว ดีแล้วลูก โอเค จะพ่อเอิ้นพ่อเข้ามาเด้อ
ครับ
ครับ
พ่อเอาบ่ครับนี่
อันนี้
เอาไปกิน
มา